Lin Wan'er หัวเราะคิกคักและพูดว่า มันบังเอิญมากที่วาเนอร์ยังมีเค้กชาผูเอ๋อชิ้นสุดท้ายเหลืออยู่ และเธอก็ลังเลที่จะดื่มมันตลอดเวลา เธอแค่รอวันนั้นเมื่อเธอทำอาหารให้พี่ชาย Ye Chen ชิมได้ พี่ Ye Chen รอสักครู่ Ye Chen รีบพูดว่า คุณหลินคุณไม่ต้องลำบากมากแค่เทน้ำสีขาวให้ฉันหนึ่งแก้ว Lin Wan'er ยืนขึ้นและพูดโดยไม่หันกลับมามอง เค้กชาที่วาเนอร์เก็บไว้คือเค้กชาผูเอ๋อที่ดีที่สุดในโลก หากพี่ชาย Ye Chen ไม่ลองชิมเขาต้องเสียใจอย่างแน่นอนอนาคต ขณะที่เธอพูดนั้น Lin Wan'er ก็พูดอีกครั้ง นอกจากนี้วาเนอร์จะเริ่มพูดถึงทุกสิ่งที่พี่ชาย Ye Chen สงสัยเกี่ยวกับเค้กชาชิ้นนั้น หลังจากพูดจบโดยไม่รอการตอบสนองของ Ye Chen เธอรีบไปรับชุดชาครบชุดของเธอรวมถึงเค้กชาผูเอ๋อที่เธอหวงแหนมาตลอด กลับมาที่หน้าเตียง Lin Wan'er ค่อยๆจุดถ่านที่ทำจากมะกอกในเตาทองแดง จากนั้นจึงใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาของการต้มน้ำเพื่อแยกเค้กชาผูเอ๋อที่มีอายุเก่าแก่ออก และแงะชิ้นหนึ่งเปิดด้วยมีดชาผูเอ๋ออันประณีต จุด ขณะที่เพิ่งแกะใบชา Ye Chen ได้กลิ่นชาพิเศษที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน กลิ่นหอมของชาชนิดนี้มีความเข้มข้นและกลมกล่อมมาก และหลังจากการหมักและเก็บรักษาเป็นเวลานาน กลิ่นของเค้กชาเองก็มีบรรยากาศที่เรียบง่ายและไม่ซับซ้อนซึ่งยากที่จะอธิบายเป็นคำพูด ซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกสดชื่น Ye Chen ดูพ่อของเขาดื่มชาตั้งแต่เขายังเด็ก และบางครั้งเขาสามารถดื่มชากับเขาได้หนึ่งแก้วครึ่ง ดังนั้นเขาจึงค่อนข้างมีความรู้เกี่ยวกับชา แต่เขาไม่เคยเห็นชาพิเศษเช่นนี้มาก่อน ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะพูดว่าในพานี้ต่อหน้าเค้กชาชาปูเออทั้งหมดจะถูกบดบัง Lin Wan'er ต้มน้ำอย่างหรูหราเพื่อชงชาหลังจากที่ใบชาเข้าไปในน้ำพวกเขาก็กระจายตัวอย่างรวดเร็วเมื่อพบกับอุณหภูมิสูงและกลิ่นหอมของชาที่เข้มข้นมากขึ้นก็มาถึงจมูกทันทีซึ่งทำให้ Ye Chen รู้สึกว่าจิตใจของเขาถูกปลุกโดยกลิ่นหอมของชา ทันใดนั้น Lin Wan'er เทชาที่ชงแล้วลงในถ้วยเจี้ยนจานขนาดเล็กจากนั้นส่งซุปชาใส่ให้ Ye Chen และพูดด้วยรอยยิ้มพี่ Ye Chen ลองชิมดู Ye Chen หยิบถ้วยวางไว้ใต้จมูกของเขาและดมกลิ่นเบาๆเขาได้กลิ่นและจิบอีกครั้งรสชาติของซุปชานี้เข้มข้นและหวานมากการผสมผสานที่ลงตัวของกลิ่นและรสชาติทำให้ดวงตาของ Ye Chen เบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ เขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ชานี้สมบูรณ์แบบมาก มันเกินความรู้ทั้งหมดของฉันเกี่ยวกับชาผูเอ๋ออย่างแน่นอน ฉันขอถามคุณหลินคุณได้ชาที่ดีเช่นนี้มาจากไหน Lin Wan'er กล่าวด้วยรอยยิ้ม พี่ชาย Ye Chen เค้กชานี้ทำขึ้นเมื่อ300 ปีก่อนจากใบชาของต้นชาผูเอ๋อโบราณที่เรียกว่าแม่ของชาผูเอ๋อมันเป็นต้นแม่ของชาผูเอ๋อทั้งหมดชาผูเอ๋อทั้งหมดในโลกนี้ได้รับการเพาะพันธุ์จากมัน และผู้ปลูกชาในยุคแรกๆมักจะหักกิ่งก้านของมันและนำพวกเขาไปยังที่ต่างๆเพื่อปลูกใหม่และปลูกเพื่อให้ชาผูเอ๋อที่ขายทั่วประเทศออกมาในภายหลัง Ye Chen อุทาน ชานี้มีอายุ300 ปีจริงหรือ Lin Wan'er พยักหน้า จริงอยู่ต้นไม้นี้ถูกฟ้าผ่าเมื่อ300 ปีที่แล้วและกลายเป็นถ่าน และสิ่งที่พี่ชาย Ye Chen กำลังดื่มอยู่ตอนนี้คือเค้กชาชิ้นสุดท้ายที่ผลิตในปีที่แล้ว หลังจากดื่มเค้กและชาจะไม่มีรสชาติแบบนี้ในโลก Ye Chen ถามด้วยความสงสัย คนขายชาเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟังหรือเปล่า ไม่ Lin Wan'er ส่ายหัวเบาๆหันกลับมาและหยิบห่อเล็กๆและเปิดอย่างระมัดระวังข้างในเป็นไม้สายฟ้าที่มีประวัติอันยาวนาน Lin Wan'er หยิบไม้สายฟ้าออกมาและพูดอย่างเงียบๆสิ่งใดก็ตามที่อยู่ได้นานย่อมมีชะตากรรมของมัน และผู้ฝึกฝนก็ไม่มีข้อยกเว้นและต้นไม้นี้ก็ไม่มีข้อยกเว้นมันมีอายุนับหมื่นปีและ ขยายพันธุ์ต้นชานับไม่ถ้วน แต่มันก็มีหายนะที่ต้องเอาชนะเช่นกัน และนี่คือสิ่งที่ดูเหมือนหลังจากที่มันล้มเหลวในการเอาชนะหายนะ Ye Chen ถามอย่างสงสัย ทำไมคุณรู้ชัดเจนจัง Lin Wan'er ชำเลืองมอง Ye Chen จากนั้นมองลงไปที่ท่อนไม้สายฟ้าฟาดในมือของเธอ สีหน้าของเธอดูเหมือนจะดิ้นรน หลังจากนั้นไม่นานเธอเงยหน้าขึ้นและพบกับการจ้องมองของ Ye Chen ด้วยดวงตาที่ชัดเจนคู่นั้นริมฝีปากสีแดงของเธอแยกออกเล็กน้อยและเธอพูดว่า เพราะ เมื่อ300 ปีก่อน ครอบครัวของฉันยืนอยู่ข้างทะเลสาบเทียงขี้ทางตอนใต้ของมณฑลยูนนานมาเลยดูมันผ่านพ้นมหันตภัยด้วยตาคุณเอง